วันนี้มาให้อาหารกุ้งตอนเช้าก็เมื่อคืนที่เห็นมีเศษอาหารเยอะก็ เช้ามาก็เหลือน้อยนะเราก็ดูดออกไปทิ้งหมดเกือบหมดแล้ว ทีนี้ เราจะมาลองทดลองให้อาหารน้อยๆนะ เอาแค่ครึ่งช้อนชา โรยครึ่งช้อนชาสองครั้งตรงมุมนี้ เนาะ ตัวนี้มันเล่นตัวมากไม่อยู่นิ่งเลย แต่มันหลุดแล้วนั่นน่ะ เบ่งแล้วเริ่มเบ่งแล้ว เบ่งพลังอึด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  หัว สังเกตตามันดีนะครับ ตามันจะปุ๊บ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  มันกุ้งตาเหล่อะ เริ่มดูดแล้วเริ่ม มาแล้วตามันเริ่มรวมแล้วเห็นไหมครับ ไหม อุ๊ดอุ๊ดอุ๊ด มันจะถอดหัวแล้ว กำลังถอดหัว ปุ๊บปุ๊บเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับถอดหัวแล้วถอดหัวแล้ว หัวมาแล้วหัวหลุดแล้วหัวหลุดแล้ว กึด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  บุ้ยโผล่แล้วหัวมาแล้ว จะถอดทุกอย่างดึงออกจาก จากเปลือกสุดหัวแล้วก็ดิ้นเออเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนี่มันจะอ่อนระทวยอยู่สักประมาณ สองถึงสาม นาที นี่นะเราก็ต้องคอย ช่วยคอยเช็คหน่อย เออ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมมันมีขาอีกตัวโผล่มาจึ๊ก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 มันนั่นน่ะ เห็นป่ะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีตัวมา เออไล่ไปไล่ไป เออโอเคไปสนตัว มันไปสนไอ้นี่แหละคาบมันละ ตัวมันก็รอดแล้ว มันแข็งขึ้นแล้วเห็นไหม วันนี้มันแข็งแรงเร็วแฮะ มันเริ่มยกตัวได้แล้วแต่แขนก็ยัง งองออยู่ เริ่มขยับได้แล้ว อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะ ถือว่าเป็นการลอกคราบที่สมบูรณ์แบบแล้ว รอแล้วโว้ยฉันรอแล้วโว้ย แหมมันเดินสำรวจมาตั้งนานนะ เดินอยู่เป็นนานสองนานเลย ในที่สุดการลอกคราบครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จ ไม่มีอะไรเสียหาย ขาอยู่ครบ แขนอยู่ครบ อืม มันเอาของใครมากินอ่ะ ดูใหญ่ซะด้วยสิ หรือว่าตัวเมื่อเช้าเปล่า เจ้าของมันยังอยู่ไหม ไม่น่าจะใช่ตัวเมื่อเช้าที่เราเจอมันลอก ตัวเล็กลอกคราบ ใช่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  ไม่ผิดแน่นอน หลังปีแล้ว หลังปีแล้ว ตาหดแล้ว ตาหดแล้ว กระดุก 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 ตัวนี้เป็นตัวที่สามเนาะ เออ แต่ตัวที่สองเราเห็นแต่คราบไม่เห็นตัว เออ เออ หลุดแล้ว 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 เออ บุ๊บ หัวโผล่แล้ว อึ้ง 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 โอ้โห ดิ้นใหญ่ ไปไหนล่ะแก อยากรอดก็อยู่ตรงนี้แหละ อืม อย่าดิ้นรนมาก อันนี้คือลักษณะของกุ้งลอกคราบเลยแหละ ของแท้แน่นอน กินกระบกกระเปียกกระปกกระเปียกเนี่ย อ้าว ลงไปหลบตาอีก เดี๋ยวโดนกินไม่รู้เรื่อง ตอนนี้ไอ้เจ้าของคราบนี้ ไปอยู่ใต้แฉลงตรงนี้แล้ว มันหลบใครไปก็ไม่รู้ ดีไม่ดีบางทีมันอยู่ข้างบนอาจจะรอดนะ มันไปอยู่ข้างล่าง แต่ดูแล้วมันเดินได้แล้ว นี่นี่ตามอยู่นี่เห็นแล้ว แต่มันเดินได้แล้ว ก็โอเคแล้ว ได้สาหร่ายหางกระรอกมา สบายเป็นแบบใบใหญ่อะ วางไว้กินมัน มันก็กินเนาะ เออ ลองใส่ไปหน่อยนึงดู แต่มันก็กินนะเนี่ย ดูเนี่ยคาตาเลย ถือว่ากินเนาะ ใช้ได้ อันนี้คือสภาพล่าสุดของสาหร่าย ที่เราใส่ไว้เมื่อกลางวันนะครับ หมดเกลี้ยงแล้วครับ เหลือแต่ตอ แสดงว่ามันกินกันจริงๆ คงจะอร่อยน่าดู เนาะ เดี๋ยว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 ใส่เพิ่มให้ละกัน คือสภาพสาหร่ายที่เราซื้อมานะครับ ซื้อมาเมื่อ ส่งมาถึงเราวันเที่ยงวันนี้ ก็มัน เป็นสาหร่ายรุ่นนี้มันก็ไม่ค่อย จะถูกใจเราเท่าไหร่อะนะ แต่ถามว่ามันก็ ลองให้กุ้งไปแล้ว กุ้งมันก็กินอยู่ก็โอเคเนาะ อืม ก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง เนาะ แล้วมันกินหมดเลยนะ ทั้งต้นเลย เดี๋ยวเราก็เอานี้ไปใส่ให้มัน ใส่ลงไปแล้ว นะ ก็นิดๆหน่อยๆนะ ให้มันแบบ พอมีกล้อมแกล้ม อ่า แล้วเดี๋ยวเราก็จะให้อาหารเย็น กับมัน ด้วยอาหารเม็ด ด้วย อ่า ไม่ใช่มีแค่สาหร่าย โอเค เรามาให้อาหารมันก่อนแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูผลอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไง